มีแต่คนชื่นชมงานแต่ไม่มีคนซื้อเท่าไหร่
เป็นอารมณ์แบบไหนพี่ที่เขาเรียกว่าเป็นอารมณ์ศิลปินอารมณ์ศิลปินต้องเป็นอารมณ์แบบไหน แล้วสาวๆของศิลปินนี่เป็นแบบไหนฮะสาวๆของศิลปิน
โอ้โหมันก็ผม
<laughs> มีสเปคในฝันนะแล้วแต่
ไม่มีฮะ
ทัศนคติตรงกัน ตอนนี้อยู่บ้านพี่ดี้ครับผม จะชวนพี่ดี้ร่วมพูดคุยกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับกับการแสดงนิทรรศการเมื่อวันที่3ที่ผ่านมา3 มีนานะครับดูสิ อยู่บ้านไหม พี่ดี้ เขารู้ตัวหรือยังว่าผมมาถึงมาหา เมื่อกี้แอบไปดู ช่องทางไลน์มา พี่ดี้บอกส่งไลน์มาบอกว่าหิวแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมตั้งกล้องรอก่อน ได้ยินเสียงอะไรก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กโอ้มาแล้ว <laughs> สวัสดีครับพี่
ไปคันเดียวนะ
ไปคันเดียวก็ได้
เดี๋ยวไปตรงนี้เดี๋ยวพาไปตรงนี้ครัวของอ้อมมันใกล้
อ๋อ คลอง พี่ดี้รอก่อน ติดไมค์พี่ติดไมค์
ถ่ายเลยเหรอ
ถ่ายไปคุยไป สวัสดีครับ วันนี้ได้มีโอกาสเดินเล่นริมคลองกับศิลปินรุ่นใหญ่นะครับ ศิลปินคนโสดพร้อมโฉนดและที่ดิน
ผมโฉนดและหนี้สิน
โอ้ยจริงๆงานวันที่3ของพี่ก็ผ่านไปเรียบร้อยดีนะฮะสำหรับนิทรรศการ The Idol of Utopia
แต่ในชิ้นงานของผมที่ผมนำเสนอเนี่ยผมเขียนเรื่องที่ผมเห็นในชีวิตประจำวันอย่างเช่นแบบว่าข่าวที่เราเห็นใน Facebook
เป็นที่น่าพึงพอใจยังไงบ้างครับสำหรับวันนั้นได้รับผลการตอบรับดีไหมครับ
ก็ดีฮะพี่น้องเพื่อนฝูงก็มา ยินดีร่วมยินดีกัน ก็เยอะฮะ
ครับ
แต่ว่าผลตอบรับก็ดีฮะกระแส ก็ผ่านไปด้วยดีก็งานแสดงถึง24ฮะ
24 เมษายนนะครับงานแสดงที่นี่
24 เมษาย
แสดงอยู่ที่ริเวอร์ซิตี้นะครับ
นไปดูงานกันยังมีให้ชมเรื่อยๆฮะ ผมจะเข้าไป ส่วนใหญ่ผมจะเข้าไปเฝ้างานศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะเดี๋ยวถ่ายนี่เสร็จเดี๋ยวก็ต้องเข้าไปแล้วเรื่องที่สื่อนี่ก็เป็นเรื่องใกล้ๆตัวนี่แหละก็จริงๆก็อยากให้ไปชมงานจริงกันมากกว่าเพราะว่ารายละเอียดมันก็อยู่ในนั้นแล้วตอนนี้เหมือนที่พูดไปใน ช่วงแรกๆไป
อ๋ บรรยากาศวันนั้นก็คึกคืนดีรุ่นพี่รุ่นน้อง
คึกคืนคึกคืนครับ
ดูอบอุ่นดีนะพี่นะมีความเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง
ก็ มันเป็นประมาณนี้แหละเวลาไปงาน จริงๆอยากจะฝากบอกคนที่ไม่เคยไปดูงานศิลปะเลยนะ
ยังไงดีครับ
เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาจะกลัวไงแบบว่าเฮ้ย ไม่รู้จักไปได้เหรอ ต้องไม่รู้จักเขาอะไรเงี้ยจริงๆงานศิลปะเนี่ยผมบอกเขาเลยนะเข้าไปชมได้ทุกที่เป็นวันเปิดหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาไม่จำเป็นต้องรู้จักใครครับเพราะเป็นพื้นที่ที่แบบ สาธารณะอยู่แล้วเขาต้องการให้คนมาดูงานกันอยู่แล้วฮะไปฟรีทุกงานวันเปิดเนี่ย มี อาหารเครื่องดื่มเลี้ยงกันใครจะเข้าไปก็ได้ครับ
แป๊บนึงพี่เรือ นี่ พี่ชัดอยู่ในความชัด
มันร้อนหน่อย
เมื่อกี้ลืมอ่าน ลืมดูว่าคลองอะไร ชื่อคลองอะไรครับเนี่ย
อันนี้จริงๆเขาเรียก ผมไม่แน่ใจนะคลอง
โทษครับอันนี้คลองอะไรนะครับคุณพี่
อ้อม คลองบางกอกน้อยบางกอกน้อย
คลองบางกอกน้อยอ๋อคลองบางกอกน้อยคลองบางกอกน้อย
พายเรือตามหาบัวลอยจนเหงื่อที่ย้อยไม่เหงื่อไม่ย้อยได้ไงอากาศแบบนี้ นี่เป็นไง นี่รับแขกเป็นไง
นี่ครับ บรรยากาศข้างทางไม่ใช่ข้างทางข้างคลอง
เท่ไหม เท่ไหม เฝ้าหน้าบ้านเลย
ฟอนหน้าบ้าน
เฝ้าหน้าบ้านเลย มองมองมอง
คนกรุงคนนนท์ก็ผูกพันกับวิถีแห่งสายน้ำสวัสดีครับคุณพี่ <laughs> ต้องคอยเอาผักตบชวาออกไปให้มันลอยไปใช่ไหมครับ ถ้ามันติดเดี๋ยวมันก็จะ ก่อตัวกันเยอะขึ้นเยอะขึ้นใช่ไหม
ก็เหมือนอยู่บ้านตามถนนก็ทำความสะอาดหน้าบ้านนั่นแหละ
นี่ครับบ้านริมน้ำ โอ้บรรยากาศดี
สกปรกมันก็ไม่น่ามองนี่คุณได้นัดเขาไว้หรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ถึงแล้วเหรอ
ฮะ ใช่
อ้าวก็ไม่นานเนี่ย
แล้วจะเข้าไปยังไงเนี่ย
เดี๋ยวไง
ไหนเนี่ยเปิดไงเนี่ย
สวัสดีครับพี่อ๋อง
เข้ามานี่มานี่
อ่ะเลยเอาเลย <laughs> เลย
พามาบ้านปานินฮะอย่าเป็นอาจารย์สอนเซรามิกเป็น artist บ้านริมคลอง
เดี๋ยววันนี้ผมจะได้ถือ
เป็นยูทูบเบอร์
เดี๋ยววันนี้ผมจะได้ถือโอกาสได้สัมภาษณ์ได้ถามมุมมองอะไรเขาด้วยนะเกี่ยวกับการทำเซรามิก
ได้ นั่งกัน ร้อนมาก
พี่ดี้ เมื่อกี้ก็เดินคุยกับพี่ดี้มาครับเรื่องงานวันที่3ที่ผ่านมาว่าเป็นยังไงบ้าง โหรุ่นพี่รุ่นน้องเขาเต็มเลยครับเยอะแยะมากมายเลย แต่ผมหนีกลับก่อน
การไปดูงานศิลปะเนี่ยที่คนมาเยอะๆเนี่ยมัน อาจจะพูดว่ามันก็เหมือนไปงานศพกัน <laughs> เหมือนไปงานแต่งดีกว่า <laughs> ไปงานศพก็โหด มันเหมือนเป็นมารยาทกันแหละเหมือนเวลารุ่นพี่รุ่นน้องแสดงงานอย่างเงี้ย วันเปิดนิทรรศการเนี้ย
อ๋อครับ
ถ้ามันไม่ไกลมากหรือที่เราไม่ติดธุระอะไรเงี้ยถ้าสะดวกเราว่างอะไรเงี้ยเราก็จะไปแทบทุกงานแหละเพราะถ้ามีที่จอดรถดีอะไรหรือว่าอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นการให้กำลังใจกัน ในคนทำงาน ในสายเดียวกัน
อ๋อ
เขาถึงได้มา คนที่มากันเยอะๆเพราะว่า เราไปงานเขาด้วยไงเขาก็มางานเรา
อ๋อต่างคนต่าง
นี่
ถ้าเป็นฟุตบอลก็มีทั้งเหย้าทั้งเยือนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถู กครับนี่ที่เห็นว่าเยอะนี่จริงๆนี่ถ้าไม่โควิดนะผมว่าเยอะกว่านี้อีกอย่างที่เมื่อกี้ที่พูดค้างไว้อยากฝากบอกคนที่ไม่เคยไปดูงานศิลปะเลยนะที่กลัวจะไปให้คนเยอะเลยไม่ต้องกลัวเลยครับมันเป็นที่สาธารณะใครจะเข้าไปดูก็ได้ไม่จำเป็นต้องรู้จักศิลปินหรือไม่ต้องรู้จักคนในงานวันเปิดงานให้คุณเห็นงานแสดงที่ไหนเขามีโปสเตอร์มีป้ายคัทเอาท์อะไรบอกว่างานแสดงลองเปิดใจใช้ชีวิตเดินเข้าไปดูงานเลยวันเปิดเขามีอาหารเครื่องดื่มเลี้ยงหมดเพราะทุกสิ่งทุกอย่างในงานจะฟรีหมดครับเขาถือว่าทุกคนเป็นแขกเขา มาชื่นชมงานเขาแบบใครที่ยังไม่เคยไปนะที่กลัวหรือว่าไปดูงานนี่ต้องรู้จักศิลปินไหมต้องรู้จักคนนู้นคนนี้ไม่จำเป็นนะฮะ ไปคนเดียวก็ได้โดยไม่ต้องรู้จักใครก็ไปดูได้นะ
เป็นอารมณ์แบบไหนพี่ที่เขาเรียกว่าเป็นไออารมณ์ศิลปินอารมณ์ศิลปินต้องเป็นอารมณ์แบบไหน
ไม่รู้สำหรับคนอื่นนะสำหรับตัวผมนะ
<laughs> อารมณ์ศิลปินคืออารมณ์แบบไหน
ผมไม่ต้องมีอารมณ์ศิลปินหรอกก็คือทำงานเหมือนเราทำงาน ออฟฟิศเหมือนทำงานประจำทุกวันนี่แหละถึงเวลาทำงานก็ต้องทำงานอ่ะคือเรารู้สึกว่าวันไหนไม่ได้ทำงานหรือว่ามันทิ้งไปหลายๆวันเนี่ยมันรู้สึกว่าเสียดายเวลามันทิ้งไปเปล่าๆมันไม่มีประโยชน์แล้วเราก็ทำงานตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราอยากทำอยู่แล้วแล้วมันก็เป็นอาชีพได้ด้วยมันก็มีบ้างแหละไปปาร์ตี้ไปงานเพื่อนไปเยี่ยมเยียนกันตื่นมาแฮงก็หยุดอีกวันไม่ได้ทำแต่มันถ้ามันสัก 2-3 วันติดอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกเสียดายตัวเองแล้วมันจะตอบเองว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วต้องเบรกแล้วต้องทำงานแล้วคนทำงานประจำที่เขายิ่งกว่าเราอีกนะเขาต้องตื่นแต่เช้า ตอกบาตรเข้าตรงเวลาออกตรงเวลาแฮงไปยังไงก็ต้องฝืนร่างกายไปอย่างพวกเรายังดีนะทำงานอิสระเนี่ยแต่ก็ต้องทำงานมากมากมากกว่าปาร์ตี้นะจริงๆมันก็เห็นได้ในเรื่องผลงานนี่แหละ
ผลงานจะเป็นตัวชี้วัดนะพี่นะ
ชี้ว่าเราขยันหรือว่าเราขี้เกียจเราโพสต์เรื่องไปเที่ยวบ่อยไปปาร์ตี้ไปบาร์ไปนู่นเนี่ยเวลาทำงานไปงานแสดงเนี่ยทุกคนจะตกใจว่าโห ซุ่มมากเลยแบบทำงานโคตรเยอะเลยงานเพียบเลยอะไรเงี้ย
สาวๆของศิลปินนี่เป็นแบบไหนฮะสาวๆของศิลปิน
โอ้โหมันก็ผม
<laughs> มีสเปคในฝันไหมแล้วแต่
ไม่มีฮะ
ทัศนคติตรงกัน
ถึงเวลามันมีก็คงมี <laughs> มันไม่เรื่องมันไม่เหมือนงานนะ
อะไรเงี้ย
มันคงไม่เหมือนงานศิลปะเรื่องผู้หญิงเรื่องชีวิตคู่อะผมว่ามันไม่มีนิยามมันชี้แนะนำอะไรไม่ได้หรอกเป็นคนดีคนรวยคนหล่อคนสวยก็ไม่ได้จะประสบความสำเร็จก็ผิดหวังกันเยอะแยะบางทีเขาอยู่คนเดียวแล้วเขาสบายใจกว่าแต่ที่พูดนี่ก็อยากมีนะแต่มันไม่มี <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าโอ้โหมัน เป็นเกย์หรือเปล่าวะ ตัดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาดูที่ช่อง YouTube ไม่รู้ EP เท่าไหร่เดี๋ยวไงผมก็จะแชร์ให้เห็นกันนะครับก็
เดี๋ยวพี่ดี้จะเข้าไปที่นิทรรศการ
เดี๋ยวผมวันนี้ผมต้อง ขอบคุณไลน์นี้เดี๋ยวผมต้องไปที่นิทรรศการต่อจะไปเฝ้างานหน่อยว่าเผื่อมีคนมาดูงานจะได้อธิบายงานให้เขา เข้าใจด้วย ไว้เจอกัน
งั้นลาพี่ดี้ตรงนี้เลยแล้วกัน
ครับขอบคุณมากฮะขอบคุณมากยังไงเดี๋ยวไปเจอที่งานแล้วก็ถ้ามีงานใหม่ๆงานหน้าอะไรก็เดี๋ยวก็ติดตามกันที่ช่อง Facebook
จักรวาลราดพริกป่น
จักรยานแล้วก็ส่วนตัวผมก็
จักรวาลพี่ไม่ใช่จักรยานจักรวาล
จากจักรวาลราชพิปนแล้วก็ติดตามผมในส่วนตัวนะเพจ
ครับ
Paddy Thunvong Studio <laughs> พูดจะติด
เดี๋ยวผมจะได้ขึ้น
ได้แล้วก็ Paddy Dep นะฮะ Facebook แค่นี้แหละบ๊ายบายเจอที่งานครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ดี้สวัสดีครับพี่
เจอกันสวัสดีครับไปเลยแค่นี้แหละมึงส่งเลยเอาไม้คืนไป
ไปเลย
กูเลยติดขัดเลยหมามาเล่นตกใจ
ขอบคุณครับขอบ
เจอกันเจอกัน
คุณครับพี่
ไปละเจอกันพี่เข้างานก่อน